มาละเวยมาละวา มาละเวยมาละวา Pameaw มากับลุงมีเอาสิ่งดีๆมาให้ดู อยู่ยังไทยอยู่ยังไทยในสวีเดน อยากรู้ว่าเราเป็นอยู่อย่างไร เชิญเข้ามาชมไลฟ์สไตล์แบบไทยๆ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ Pameaw ลุงหมีสวีเดน มาอีกแล้วนะคะวันนี้มาในเมนูข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวมันไก่ที่ใครๆดูก็ทำได้ค่ะ แค่เอาเกลือมาทาทั่วทั้งตัวแล้วใส่ในพุงไก่ค่ะ พักไว้เลยจ้า ตำพริกกระเทียมขิงพักไว้ค่ะ ไม่รอช้าเอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันเจียวกระเทียมกันค่ะ โอ้ Pameaw ลืมบอกพักกระเทียมไว้อีกส่วนหนึ่งนะคะอย่าใส่หมดไว้ทำน้ำจิ้มไก่ค่ะ การเจียวกระเทียมก็สำคัญนะคะอย่าให้มันไหม้ค่ะมันจะขมค่ะ เหลืองได้ที่พักไว้ค่ะ นำหม้อมาใส่น้ำตั้งไฟแล้วตามด้วยมะตูมแห้งสองชิ้นค่ะเพื่อให้ไก่และน้ำซุปหอมหวนชวนกินค่ะเคล็ดลับทำให้ติดใจในกลิ่นไก่เมื่อเราเคี้ยวค่ะน้ำเดือดดีแล้วใส่ไก่หย่อนลงไปเลยค่ะอย่าลืมปิดฝาให้ไก่มันสุกเร็วนะคะแต่เปิดฝาเย้มๆไว้ด้วยค่ะมันช้อนฟองมันด้วยนะคะเพราะว่าน้ำมันจะดำค่ะ เปิดฝาตักฟองเป็นระยะค่ะแล้วปิดฝาให้ไก่สุกนะคะ Pameaw แนะนำให้ซื้อไก่ตัวหนึ่งกิโลสองขีดถึงหนึ่งกิโลครึ่งนะคะไก่กำลังดีค่ะไก่สาวค่ะ ผ่านไปสักพักไก่สุกแล้วค่ะสุกกำลังดีค่ะตักขึ้นไปแช่ในน้ำเย็นเลยนะคะถ้าใครทำขายแนะนำให้ใส่น้ำที่แช่น้ำแข็งเลยค่ะเนื้อไก่มันจะได้นุ่มชุ่มน้ำจ้า จากนั้นไปตรองน้ำต้มไก่ไว้หุงข้าวนะคะแต่ต้องพักให้มันเย็นก่อนนะคะ เราไปดูขั้นตอนการทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่กันเลยค่ะเอาหม้อมาตั้งไฟใส่น้ำต้มไก่ลงไปเลยค่ะประมาณสองถ้วยค่ะ ตามด้วย พริกขี้หนูตำขิงกระเทียมลงไปเลยนะคะใครมีเครื่องปั่นสามอย่างนี้ปั่นก็ได้นะคะก่อนเอามาใส่หม้อค่ะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเล็กน้อยค่ะ ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานก็ได้นะคะประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวบดนะคะ ใส่ลงไปกวนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูเล็กน้อยนะคะ แล้วชิมรสเอาเองนะคะ จะใส่ชูรสใส่ผงนัวมั่วลงไปเลยค่ะ เมื่อใส่ครบกระบวนการแล้ว รอให้เดือดเล็กน้อยนะคะ เมื่อเดือดแล้วปิดฝาปิดไฟพักไว้ค่ะ เราไปหุงข้าวกันต่อค่ะ เอาข้าวสารมาซาวน้ำ ล้าง สามถึงสี่ น้ำจนน้ำข้าวสารใสค่ะ ตอนทำข้าวอร่อยมาแล้วค่ะ เอากระเทียมเจียวมาใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะ แล้วก็กวนค่ะ คนให้มันเข้ากันกับข้าวนะคะ จากนั้นเราก็นำเกลือนะคะ มาใส่ประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ให้ข้าวมันมีรสชาติหอมและก็เค็มนิดๆปะล่ำปะล่ำจ้า คลุกเคล้าเข้ากันดีเกลือละลายแล้ว เอาน้ำต้มไก่มาใส่เลยนะคะ แล้วนำไปหุงค่ะ เรารอสักอึดใจข้าวก็สุกแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ ไปจัดจานข้าวมันไก่กันได้เลยค่ะ ชอบมากชอบน้อย ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ เนื้อไก่ค่ะ ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ติดขัดตรงไหนเขียนใต้คอมเมนต์ค่ะ Pameaw มาตอบให้ทุกคำถามนะคะสำหรับวันนี้ Pameaw ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม Pameaw ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ